ช่วงเปิดกระเป๋าตังค์คนดัง สนับสนุนโดยประกันชีวิตออมสั้นขยันคืน จากธนาคารกสิกรไทย
มีเงินทองชื่อเสียงหรือเกียรติยศถ้าขาดสาวที่ถูกสเปคก็เหมือนน้ำตาที่ขาดหมด เอาเป็นว่าเธอโดนใจจังๆ ถ้าไม่รังเกียจก็อยากจะเชิญเธอมาช่วยใช้ตังค์จะพาเธอไป
วันนี้มาติดตามการเปิดกระเป๋าตังค์คนดังของเจ้าพ่อแรปเปอร์อันดับต้นๆของเมืองไทย คุณโจอี้บอย กับสไตล์การใช้จ่ายของนักร้องสุดแนว จะแตกต่างกับคนทั่วไปอย่างไร ไปติดตามกันค่ะ
พี่โจสวัสดีค่ะวันนี้บุกมาถึงร้านแว่นตาของพี่โจที่นี่เลยนะคะ
สวัสดีครับผม สวัสดีครับ ครับผม
ร้าน Deck Fun Glasses by Joey Boy จะมาขอเปิดกระเป๋าตังค์คนดังแห่งวงการเพลงแรปเมืองไทยหน่อย
<laughs> กระเป๋าตังค์จริงๆอ่ะไม่ได้ใช้หรอก คือเงินก็จะพกกันแบบว่าอย่างเงี้ย
โอ้
ก็พกกันใส่กระเป๋าตังค์ธรรมดา
ค่ะ
แต่ว่าถ้ากระเป๋าสะพายก็จะ มีนู่นมีนี่ก็ของที่ ใช้ส่วนตัวทุกวัน
ค่ะ
นอกจากโทรศัพท์หรือว่า เป็น
ก็จะมีบัตรเครดิต บัตร ATM
เอกสารต่างๆ บัตรประชาชนหรือว่าอะไรนี่ก็จะใส่ไว้ในนี้
ค่ะ พี่โจ้คะแต่ละวันเนี่ยเรื่องของการใช้จ่ายในชีวิตประจำวันของพี่โจ้เองเนี่ยส่วนใหญ่หมดไปกับเรื่องอะไรมากที่สุด
ครับ อืม โหก็จริงๆแล้วก็ไม่ค่อยได้ใช้เงินหรืออะไรสักเท่าไหร่
ในแต่ละวันใช่ไหมคะทำไมอะคะพี่
ใช่ครับ ก็เวลาเราก็ไปทำงานก็จริงๆก็คงเป็นเรื่องอะไรที่มัน ทั่วไปปัจจัยทั่วไปก็ทานอาหารเดินทาง
อ่า ค่ะน้ำมันใช่ไหมคะ
ค่า น้ำมันโทรศัพท์หรืออะไรอย่างเงี้ยครับก็แค่นั้นเอง
ทั่วไปเป็นแบบนั้นมากกว่าใช่ไหมคะ
ผมก็ไม่ค่อยได้ช้อปปิ้งอะไรมากมาย
มาติดตามการลงทุนของคุณโจอี้บอยกันบ้าง ซึ่งส่วนใหญ่จะเน้นไปลงทุนในเรื่องของการทำธุรกิจเพื่อต่อยอดเงินในกระเป๋าเสียมากกว่า เขาจากกระแสความนิยมของเทรนด์แฟชั่นแบบ street ในกลุ่มวัยรุ่นชาวไทยที่กำลังร้อนแรง สร้างแบรนด์น้องใหม่กับ partner ที่มีความถนัดแตกต่างกัน โดยใช้ชื่อว่าเด็กเริ่มต้นจากธุรกิจแว่นตากันแดดสัญชาติไทย เอาใจกระแสแฟชั่น street นั่นก็คือ Deck Fun Glasses by Joey Boy กลยุทธ์การทำธุรกิจของแรปเปอร์ชื่อดังจะเป็นแบบไหน ไปติดตามกันต่อเลยค่ะ
จริงๆแล้ว ชื่อของเขาก็จะบอกเลย Dex Fun Glasses คือมันทำไปด้วยความสนุกนะฮะ
ค่ะ
ก็ไม่ได้คิดว่า จะต้องเติบโต จะต้องขยายฐานอะไรมากมายมันเริ่มต้นจากความสนุกที่เราจะทำอะไรเรารู้สึกว่าบางทีความสุขของเราเองอ่ะมันเงินซื้อไม่ได้หรอก
อืม
ฉะนั้นถ้าเราเลือกที่จะทำอะไรมันต้องทำด้วยความสนุกเดือน2เดือนที่ผ่านมาเราเพิ่งจะแถลงข่าว และโปรโมทอย่างจริงๆจังๆช่วงก่อนหน้ามันเหมือนกับการลองตลาด
อืม
ที่สั่งเข้ามาแล้วลองปากต่อปากก่อน เพื่อนๆในวงการช่วยกันโฆษณา ลองทางโซเชียล คือลองทุกรูปแบบครับ ลองแบบไปออกบูธต่างๆ หลาย ๆ ที่ก็คือตอนแรกเราก็ไม่รู้ว่าแบบไหน คนชอบมากที่สุดสีอะไรอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ค่ะ
คือพอเวลาเริ่มใช้เวลาช่วงปีแรกในการทำทั้งขายจริงและ research ก็จะเริ่มรู้แล้วว่า แบบไหนขายดี
อืม
แบบไหนคนไม่ชอบแบบไหนคนชอบไปตั้งอยู่ตรงไหนดีราคาอะไรเท่าไหร่คือเราเริ่มแบบเหมือนกับเก็บ database ของคนผู้บริโภคเรียบร้อย
อืม
พอถึงเวลาผ่านมาเกือบปีเราก็ทำการเปิดตัวอย่างจริงๆจังๆ
ค่ะ
ก็ประสบความสำเร็จมากขอบคุณทุกคนมากๆครับผม
<chuckles> พี่โจ้ค่ะเรื่องของการทำธุรกิจย่อมที่จะมีปัญหากับอุปสรรคบ้างเจอกับปัญหาอุปสรรคอะไรไหมคะหลังจากที่เปิดตัวมาได้2เดือนกว่า
ครับผม ปัญหาอุปสรรคตอนนี้ก็ เริ่มจริงๆพอเรามีทีมที่ดีอย่างที่บอกคือมันเริ่มถูกค่อยๆแก้คลี่คลายไป
ค่อยๆช่วยกันแก้ไขไปเรื่อยๆใช่ไหมคะ
ใช่ครับปัญหาแรกคือตอนแรกก็เฮ้ยเราสต็อกแบบไหนดีอ่ะก็ค่อยๆทำค่อยๆเรียนรู้กันไป ปัญหาที่เกิดขึ้นกับแว่นมีหรือเปล่าเราก็ค่อยๆให้บริการกับลูกค้า
คุณผู้ชมจะเห็นนะคะว่าคุณโจอี้บอยเริ่มต้นทำธุรกิจจากความชื่นชอบและหลงใหลในเรื่องของแฟชั่นนำความสนุกมาสร้างแบรนด์แว่นตาเด็กขึ้นมาได้ โดยหวังที่จะให้คนไทยได้มีโอกาสใช้ของคุณภาพดีที่ไม่แตกต่างจากแบรนด์สัญชาติอื่น แถมยังเรียกได้เต็มปากว่านี่คือไอเดียของคนไทย และเป็นแบรนด์สัญชาติไทยเต็มตัวค่ะ
สนับสนุนโดย ประกันชีวิตออมสั้นขยันคืน จากธนาคารกสิกรไทย